อืม
เมื่อมันมีความเชื่อมโยงว่าเขาเป็นคนซื้อประกอบกับคุณสองคนไม่ได้เป็นผัวเมียกันเลยทางกฎหมายเพราะฉะนั้นลอตเตอรี่ตัวนี้เป็นของฝ่ายชาย ผู้หญิงไปครอบครองลอตเตอรี่ได้ยังไง เมื่อวานเนี่ยตอนช่วงเช้าเนี่ยเราก็ยังหา การยืนยันจากคนที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าขายหวยไม่ได้ว่าตกลงคุณขายให้ใครเพราะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยอ้างว่าจำไม่ได้
อืม
ทีนี้ปรากฏว่า พอมีการ สัมภาษณ์สดในรายการทีวี เอ่อช่วงบ่าย
อืม
พ่อค้าก็ยืนยันว่าขายให้กับผู้ชายไม่เคยขายให้กับผู้หญิง
อืม
มันไม่ได้เป็นประเด็นที่ว่าคุณมีสิทธิ์จะแบ่งให้เขาหรือไม่แต่มันเป็นประเด็นที่ว่า
ค่ะ
คุณต้องคืนให้เขาทั้งก้อนเลยยิ่งคุณบอกว่าคุณไม่มีทะเบียนสมรสกับเขาด้วยเนี่ย
อืม
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ในก้อนนั้นเลย
ถามอีกรอบหนึ่งค่ะกรณีหวยอลเวงที่เราคุยกันตอนนี้สังคมให้ความสนใจล่าสุดเนี่ยพ่อค้าสลากค่ะ ที่ขายให้กับตัวคนที่เป็นสามีน่ะเขาออกมายืนยันแล้วว่าคนที่มาซื้อเนี่ยคือผู้ชายคือตัวสามีไม่ใช่ผู้หญิงแบบนี้ค่ะคดีจบชัดเจนเลยไหมคะว่าหวยเนี่ยเป็นของผู้ชายส่วนผู้หญิงเนี่ยเรียกว่ายักยอกอย่างที่ทนายบอก
อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยตอนช่วงเช้าเนี่ยเราก็ยังหา การยืนยันจากคนที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าขายหวยไม่ได้ว่าตกลงคุณขายให้ใครเพราะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยอ้างว่าจำไม่ได้
อืม
ทีนี้ปรากฏว่า พอมีการ สัมภาษณ์สดในรายการทีวี เอ่อช่วงบ่าย
อืม
พ่อค้าก็ยืนยันว่าขายให้กับผู้ชายไม่เคยขายให้กับผู้หญิง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักฐานตรงนี้นี่นะครับที่จะยืนยันได้ว่าลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าวที่ถูกรางวัลที่หนึ่งได้มีการขายให้กับผู้ชายซึ่งคาดว่า เข้าใจได้ว่า เป็นเพื่อนสนิทเป็นคนรู้จัก คนนั้นนั่นเอง
อืม
เมื่อมันมีความเชื่อมโยงว่าเขาเป็นคนซื้อประกอบกับคุณสองคนไม่ได้เป็นผัวเมียกันเลยทางกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าเอาตามภาษากฎหมายเรียกว่าชายชู้ยังได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นลอตเตอรี่ตัวนี้เป็นของฝ่ายชาย ผู้หญิงไปครอบครองลอตเตอรี่ได้ยังไงมีสองอย่างฝ่ายชายให้ครอบครองกับอีกสองคุณซื้อมาเองเมื่อคุณไม่ได้ซื้อเหลืออย่างเดียวว่าฝ่ายชายนั่นแหละเป็นคนที่ให้คุณครอบครองลอตเตอรี่เมื่อฝ่ายชายเป็นคนให้คุณครอบครองลอตเตอรี่เขาให้ครอบครองเพื่ออะไรเขาให้โดยเสน่หาหรือ หรือนะ
ค่ะ
เขาให้คุณไปขึ้นเงินแทนเพราะเขาเขียนหนังสือไม่เป็นถ้าเป็นอย่างหลังเงินรางวัลที่ได้มาก็ยังถือเป็นของฝ่ายชายอยู่
อืม
ถือว่ายังเป็นของคนรู้จักอยู่คนรู้จักมีสิทธิ์จะเอาคืนได้ตลอดถ้าคุณเอาไปยักยอกเอาไปใช้เอง ก็เป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์เอาไปให้คนอื่นใช้ต่อก็เป็นเรื่องของรับของโจร
อืม
มันไม่ได้เป็นประเด็นที่ว่าคุณมีสิทธิ์จะแบ่งให้เขาหรือไม่แต่มันเป็นประเด็นที่ว่า
ค่ะ
คุณต้องคืนให้เขาทั้งก้อนเลยยิ่งคุณบอกว่าคุณไม่มีทะเบียนสมรสกับเขาด้วยเนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ในก้อนนั้นเลย
อืม ทีนี้เป็นประเด็นเรื่องของเงินนะคะ ถ้าในลักษณะนี้แล้วฝ่ายชายเนี่ยไปแจ้งขออายัดบัญชีของฝ่ายหญิงได้ไหมคะ
จริงๆแล้วแนวทางเดิม มันสามารถอายัดได้อยู่แล้วเพียงแต่ฝ่ายชายอาจจะพูดไม่เก่งเมื่อวานเนี่ยคุยกับลูกของฝ่ายชายเนี่ยคนที่โตสุดก็พูดภาษาไทยกลางไม่ได้พูดได้แต่ภาษาอีสานเลยเข้าใจอยู่ว่าพอไปแจ้งความแล้วอธิบายให้ตำรวจฟังไม่เป็นตำรวจก็เลย
ค่ะ อืม อืม
ตัดสินใจไม่ถูก
อ่า
ประกอบกับเงินมามูลค่าเกือบหกล้านบาทเขาก็เลยไม่กล้าอายัดแต่วันนี้หลังจากมันมีข่าวออกไป
ค่ะ
คิดว่าตำรวจน่าจะเปลี่ยนท่าทีมั้งหลังจากที่มีนักกฎหมายหลายๆคนออกมาพูดว่าเฮ้ยมันเข้าข่ายยักยอกนะพอมันเข้าข่ายยักยอกมันจะพูดถึงกรณีของคดีอาญาเรื่องการอายัด
อืม
บัญชีธนาคารได้โดยปริยายเลยครับ
อืมอืมใช่เพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยก็คือที่เป็นข่าวออกมาก็บอกว่าตำรวจเนี่ยไม่สามารถอายัดได้เพราะว่าสองคนทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้มีทะเบียนสมรสด้วยกันแล้วก็บัญชีเนี่ยก็เป็นบัญชีส่วนตัวของฝ่ายหญิงแต่วันนี้คือเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะสามารถอายัดได้
จริงๆมันอายัดได้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับถ้าจะทำนะฮะ
อืม
แต่ประเด็นก็คือฝ่ายชายอ่ะทางคนคนรู้จักเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องมากกว่า เพราะเมื่อวานเขาก็พูดอยู่ว่าเขาไม่สนใจจะเอาเรื่องและคดีตัวนี้เป็นความผิดเรื่องยักยอกทรัพย์เป็นความผิดต่อส่วนตัวถ้าเจ้าตัวไม่แจ้งความตำรวจก็อายัดไม่ได้แล้วตอนนี้
อืม อืมก็คือถ้าจะทำได้ต่อเมื่อฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนไปดำเนินการเอง
ถูกต้องเพราะว่าฝ่ายชายเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในเงินก้อนดังกล่าวเป็นเจ้าของทรัพย์
อืม แล้วในส่วนของการระงับธุรกรรมไว้ก่อนอย่างเงี้ยล่ะสามารถทำได้ไหมหรือว่ายังไงยังไงก็คือต้องเป็นตัวของฝ่ายชายเท่านั้นที่จะเป็นคนไปดำเนินการ
การระงับธุรกรรมเอาไว้ก่อนเนี่ยนะครับต้องให้ฝ่ายชายเป็นคนไปแจ้งตำรวจตำรวจออกหมายอายัดบัญชีธนาคารแล้วเอาไปส่งที่ธนาคารให้ธนาคารมีมีการดำเนินการถ้าเป็นโรงพักแถวปากเกร็ดแถวบ้านผมเนี่ยใช้เวลาสามสิบนาทีก็เสร็จแล้ว อันนี้มันจะสามวันแล้วเร่งให้เขาหน่อยก็ยังดีไอ้เรื่องการอายัดบัญชีเนี่ย
อืม
ไม่ได้ว่าว่า ภูธรทำต่างจากในปริมณฑลนะแค่เล่าให้ฟังว่าแถวเนี้ยสามสิบนาทีเสร็จ
ค่ะ อืม แล้วอย่างฝ่ายหญิงอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาจะอ้างว่าเป็นการให้โดยเสน่หา ได้ไหมคะเพราะว่าวันที่ไปขึ้นสลากเนี่ยตัวฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนยินยอมให้เขาไปขึ้นเงินโดยให้ใช้ชื่อเขาสลักหลังสลากแบบนี้
ให้ไปขึ้นเงินแทนกับให้เงินทั้งก้อนไม่เหมือนกันนะครับอยู่ๆใครมันจะบ้าเอาเงินหกล้านให้คนอื่นง่ายๆมันผิดธรรมชาติมนุษย์ไม่มีหรอกถ้าให้แล้วเขาจะมาฟ้องร้องเขาจะมาแจ้งความทำไม ฝ่ายหญิงก็จะไปคิดโมเมลเองอย่างนั้นไม่ได้ อยู่ๆก็จะมาให้กันหกล้านเลย ถ้าเขาจะให้ทั้งหมดทั้งก้อนนะ เขาจะไปให้คุณโอนเงินกลับมาให้เขาล้านหนึ่งทำไม แล้วคุณก็โอนกลับมา แสดงว่าคุณเองก็รับในข้อเท็จจริงว่าคุณน่ะไปถือเงินแทนเขา ไปขึ้นเงินแทนเขา ถ้าเขาให้คุณจริงๆ คุณจะโอนให้เขาต่อทำไมล่ะ คุณก็ไปเลยสิ
อืม หมายถึงว่าวันที่ขึ้นเงินก็คือได้แล้วก็คือไปเลยแต่นี่ยังมีการกลับมาแล้วแบ่งเงินกันเอาเงินให้ผู้ชายแล้วก็แบ่งแบ่งกันให้ลูกให้อะไรด้วย
ถูกต้องครับ มันก็ไม่ได้ว่าไปขาดสักขนาดนั้น เห็นไหมครับว่าการ และที่สำคัญสองคนนี่ไม่ได้มีนิติกรรมสัมพันธ์ใดๆต่อกันเลย เพราะไม่ใช่คู่สมรสกันตามกฎหมาย
ล่าสุดเนี่ยค่ะทางญาติของฝ่ายชายเนี่ยต้องการให้แบ่งเงินกันคนละครึ่งเพื่อให้ฝ่ายชายเนี่ยเขาได้มีเงินไว้เลี้ยงลูกไว้ดูแลลูกสามคนแบบเนี้ยค่ะมันสามารถทำได้ไหมถ้าฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมเนี่ยทางกฎหมายจะบังคับยังไงได้บ้างหรือว่ามันยังไงก็คือเป็นยักยอก
คือถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรนะครับ บุตรทั้งสามคนเนี่ย ถ้าฝ่ายแม่เนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยงดูอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าฝ่ายชายเป็นคนเลี้ยงเขาก็สามารถเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรได้ ซึ่งผมว่าตรงจุดเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้สร้างปัญหากับครอบครัวนี้ แต่ว่ามันมีครอบแต่ปัญหาแต่ครอบครัวนี้มีปัญหาจริงๆ บ้านหลังเดียวกันเนี่ยเอาสามีไปอยู่ด้วยกันสองคน คือแค่นี้ก็มีปัญหาแล้ว คือไม่ต้องไปถามต่อเลยว่าจะเลี้ยงดูบุตรยังไง คุณเอาผู้ชายสองคนไปอยู่ในบ้านหลังเดียวกันคนละห้องได้เนี่ย ผมก็แบบผมก็อึ้งแล้ว ถ้าคุณจะมีอีกคนหนึ่งเพิ่มมา ผมก็ไม่ได้แปลกใจกว่านี้แล้ว
แล้ว ถ้าฝ่ายชายเขาไม่ประสงค์ที่จะเอาเงินคืนแต่อยากให้ฝ่ายหญิงเนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะเรื่องของคดีความเนี่ย จะเป็นยังไงต่อคะ เพราะว่าเจ้าตัวไม่ติด
มันค คดีความเนี่ยเป็นเรื่องของการยินยอมพร้อมใจ ถ้าเขาไม่เอาเรื่องก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเป็นความผิดต่อส่วนตัว
ค่ะ
ตำรวจไปตรวจวงจรปิดไปไล่อายัดอะไรเนี่ยทำเองไม่ได้ครับ เพราะถ้าขึ้นไปถึงอัยการถึงศาลถ้าเจ้าทุกข์เขาไม่เอาเรื่องก็ต้องถอนก็ต้องถอนฟ้องออกมา
อย่างที่บอกค่ะว่ากรณีเนี้ยฝ่ายหญิงเขาไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายอีกคนนึง เพื่อหวังสวัสดิการต่างๆมาดูแลลูกแล้วก็ตัวเองประเด็นเนี้ยจะมีความผิดยังไงไหมคะ
คือสวัสดิการที่เขาไปจด ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเขาอยู่คนละหลัง ปรากฏเขาอยู่บ้านหลังเดียวกัน ก็คือเป็นผัวอีกคนนั่นแหละ เพราะงั้นเนี่ย ไม่ใช่แค่สวัสดิการหรอกครับ มากมากกว่าสวัสดิการอีก คือผัวคนแรกก็คือคนที่ไปออกในทีวี
ค่ะ
ต่อมาแล้วนั่นจดทะเบียนด้วยนะ ต่อมาเขาหย่า หย่าเพื่อไปจดกับคนที่สองที่เป็นทหารนอกราชการ เพื่อให้ได้มีสวัสดิการของแม่บ้านทหาร
อืม
ส่วนลูกสามคนน่ะเป็นของผัวคนแรก
อืม
ผัวคนที่สองคือคนที่จดทะเบียนณปัจจุบัน แล้วก็คนที่สามที่บอกไม่มีตัวตน
ก็ถือว่าไม่ได้มีความผิดอะไร ใช่ไหมคะไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่ผิดครับไม่ผิดไม่ ไม่ผิดครับแต่อึ้งเรื่องศีลธรรมนิดนึง ตอนแรกนึกว่าแค่เอาชื่อมาปรากฏว่าอยู่บ้านด้วยกันเลยอันนี้อึ้งมาก
อืม
ไส้อั่วยุคนค่ะ ของเรามีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ Easy ยุคน ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้า inbox มาที่เพจ Easy ยุคน หรือเพจ Normal นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ